จากว่าเฮ้ยดูแล้วมันไม่เป็นแบบเนี้ยเราใส่ปุ๋ยแต่อย่าใส่เยอะ แต่สลับกับโฟทีนะถ้าใส่โฟทีแล้วเหมือนกับเด็กอ่ะกินพร้อมอันมันอิ่มมันอ้วก
มันอิ่ม
ให้มันกินคนละหน เพราะพริกเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย พี่ไปนะพอเอาโฟทีใบหงิกเนี่ย
นี่พี่ยศดูไปพริกเดี๋ยวดูให้ผมพริกเนี่ยผมมีสองต้นผมฉีดเขาซื้อไป
อ๋อเหรอ
เกี่ยมบ้อง เดินข้ามไม่ได้
ขอบคุณโจ๊กมากเลยพี่ได้เรียนกับมะลิเนี่ยมันหาเรียนไม่ได้กับมะลิเนี่ยทางนู้นมันไม่มีมะลิเลย
ผมปรึกษานะโอ้ยแต่ไปทั่วหาซื้อยาทั่วไปไม่บอกใครไปหา ปวดหัวไปเจอ ไปที่บ้านแม่บอกว่าไอ้ ขายยาโมทีไอ้ทำให้ดก
เออ เออ
ผมเลยติดต่อมาพี่น้องกัน
เอาเหรอ แต่โอเคดูแล้วสุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้ดอกวันนี้
อืม แต่ช่วงที่มันแพงคือหน้าไหนอะ
สวยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
หน้าหนาว
หน้าหนาวอ่ะ
โลกไม่ทัน
อืม
นี่แหละเราต้องหาวิธีทำให้มะลิออกหน้าหนาวไงได้
ก็โฟทีอ่ะมันไปบำรุงดินด้วยในสวนพริกที่เชียงดาวนะ
ครับ
พอเขาใช้โฟทีไปหลายๆครั้ง
เพราะเชียงใหม่มันหนาวอยู่แล้ว มันยังออก
ใช่ใช่
<coughs> มันยังพริกมันยังออกไม่ได้และที่นี่มันทำให้ออกไม่ได้เพราะที่นี่หนาวไม่ถึงเชียงใหม่
ไม่ที่จะบอกเนี่ยสวนพริกเขาที่เขาใช้โฟทีเขาไม่ให้เคมีเลยนะตอนหลังเนี่ย แล้วเวลาฝนตกมาปกติอะเวลาฝนตกมันเดินดินไม่ยวบนะ
อืม
ของเขาดินมันยวบมันไปฟื้นฟูดินด้วย
อืม
อืม
เนี่ยนี่ดอกอันนี้มันเก็บ
แต่สวยนะ
เนี่ยสวยอะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกดอกสวยใช่ไหมคะ
ดอกสวย
อืม
อ๋อสวยมากเลย
ก็ของพี่เนี่ยตอนที่พี่ยังไม่รู้จักโฟทีนะมะลิพี่แม่งใบเหลือแค่นี้เนี่ยแม่งใบเหลือแค่เนี้ยเนี่ย
เงี้ย
ฉีดโฟทีอย่างเดียวตอนเนี้ยไม่รู้อะใบมันใหญ่กว่านี้นะ
ของพี่มะลิมะลิอย่างนี้ไหม
ไม่ก็มะลิดอกอย่างไม่ใช่มะลิซ้อนนะมะลิดอก
หรือ ของพี่ชมพูนี่
อ๋อมี
มันมาขึ้นเอง
อ๋อพริก
มันบะตอนนู้นของพี่เดี๋ยวปัดเลย
มันเกิดจาก